สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแบงค์ balankbangs นะครับแขกรับเชิญที่จะมาเล่าเรื่องราวความหลอนนะครับของเราก็คือ พี่เจนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ
ใช่ ประสบการณ์เนี้ยคือประสบการณ์โดยตรง
เรื่องนี้ชื่อว่า
พี่ขอตั้ง ชื่อเรื่องนี้ว่า น้องอัสดาง ก่อนหน้านี้เนี่ยนะอ่ะ ครอบครัวพี่อ่ะมีลูกพี่ลูกน้องอยู่ คนนึงอันนี้คือเป็นพี่สาว พี่สาวอะ คือเขาเป็นลูกสาวของ ลุงกับป้าของพี่เองเมื่อหลายปีที่แล้วพี่เขาก็เหมือนตั้งครรภ์เนาะ ลูกคนแรกของเขาไป อัลตราซาวด์อ่ะก็เป็นลูกชายพี่สาวพี่อ่ะเขาอยากได้อยู่แล้วลูกชายใช่ไหม เขาก็แบบยิ่งดีใจยิ่งแบบว่า ประคบประหงมนู่นนี่นั่นคอยระวังตัวเองแบบตลอด จนกระทั่งแบบว่าอายุครรภ์ได้8 เดือนเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นระหว่างนั้นน่าจะเป็นช่วงดึกแล้วกลางดึกแล้ว พี่สาวของพี่มีอาการชักเกร็ง ชักแบบชักเกร็งแล้วทุกคนตกใจมากคนที่เห็นเหตุการณ์อะโดยเฉพาะตัวของ แฟนเขาอะเนาะเขาก็แบบมา ส่งเสียงโวยวายแหละว่าแบบว่า เนี่ยมาดูไอ้โป้งหน่อยพี่ของพี่อะชื่อโป้งใช่ไหม คนที่สังเกตอะก็คือแบบว่าไปเห็นนิ้วอะของพี่สาวพี่อะชี้ไปที่ท้องอะว่าคงแบบสัญชาตญาณความเป็นแม่ก็คงแบบจะสื่อว่าอย่าให้ลูกเป็นอะไรนะกลัวว่าลูกจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรีบพาส่งโรงพยาบาลแล้วก็ฉุกเฉินกลางคืนแบบกลางดึกนั้นเลยเข้าไปแอดมิดปุ๊บห้องฉุกเฉินสรุปได้เข้า
สัญชาตญาณ อืม
ICU สักพักใหญ่ๆเนี่ยหมอก็เดินออกมาว่า คืออยากให้ญาติแบบ ทำใจนิดนึงนะเพราะว่าเหมือนคนไข้อ่ะมันแบบ 50-50 อ่ะ
อืม
ระหว่างลูกกับแม่นะ พูดแบบขอให้ทำใจไว้เลยถ้าไม่เสียลูก
อืม
ก็เสียแม่ หรือถ้ามันร้ายยิ่งร้ายไปมากกว่านั้นนะก็คือทั้งคู่ แล้วเขาก็บอกว่าสาเหตุที่เป็นอย่างเงี้ยเพราะว่า ภาวะครรภ์เป็นพิษก็คือพ่อของแม่พี่สาวพี่อ่ะเขา เชื่อเรื่องพวกร่างทรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มีแบบว่า ร่างทรงที่เขาแบบว่าติดต่อคุยกันตลอดอ่ะก็คือชื่อแม่ฟ้าแล้วกันเขาก็เลยแบบขอให้แม่ฟ้าแบบช่วยหน่อยช่วยทำพิธีหน่อยช่วยดูอะไรหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่า เขาสนิทกันมากๆแม่ฟ้าก็ทำพิธีนู่นนี่นั่นดูให้แล้วก็ บอกกับแม่ ของพี่สาวพี่ว่า รายชื่อพี่สาวพี่อะ มันไปขึ้นบนแบบบัญชีหนังหมาของท้าวเวสสุวรรณแล้ว
อ
ก็คือเหืมือนแบบว่า
ม
จะสิ้นอายุไขอะ
อืม
นั่นแหละแล้วทีเนี้ยแบบ เขาก็บอกว่าแต่ว่ามันมีวิธีแต่ว่าเหมือนแบบว่ารายชื่ออะมันซ้อนกัน มันเป็นชื่อเขาบอกว่ามันเป็นชื่อของพี่สาวแต่ว่า เหมือนแบบ มีอีกชื่อนึงอะทับอยู่แต่ว่า ไม่รู้อ่านไม่ออกว่าเป็นใคร
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่า ตอนนั้นนะเด็กอะยังไม่มีชื่อด้วย แม่ฟ้าก็รับปากว่าจะพยายามแบบ สื่อ กับท้าวเวสสุวรรณก็พยายามจะช่วยให้ถึงที่สุดอะ เพื่อที่จะรักษาใครคนใดคนหนึ่งเพราะว่า แม่ฟ้าบอกว่ารายชื่อที่โผล่ขึ้นมาคือจะต้องมีอยู่แล้วไปแน่นอนหนึ่งคน แต่กลับมาที่คุณหมอ ออกมาแบบเข้าไปสักพักนึงก็เหมือนแบบว่าทุกคนก็เหมือนแบบนั่งรออยู่ที่แบบหน้าห้อง ฉุกเฉินหน้าห้อง ICU อะไรอย่างเงี้ย หมอก็ เดินออกมาบอกว่า ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยคือตอนนั้นทุกคนช็อกแบบช็อกเพราะว่าได้ยินคำว่าขอแสดงความเสียใจด้วยคุณหมอก็บอกว่า ขอโทษด้วยนะคะคือ เด็กในครรภ์ แบบไม่สามารถแบบยื้อชีวิตเขาได้ไม่สามารถช่วยเขาได้แล้วเพราะเขาแบบหัวใจหยุดเต้นไปแล้วแต่ว่าคุณแม่ก็คือพ้นขีดอันตรายแต่ว่ายังไม่ได้สติแค่นั้นเองทางแม่ของพี่สาวพี่อะติดต่อกลับไปบอกแม่ฟ้าว่า ว่า เด็กอะไปแล้วนะ
อืม
แม่ฟ้าก็ แบบว่าสื่ออีกทีนึงอะแล้วก็เห็นว่ารายชื่อที่เคยเห็นอะ หายไปแล้วแม่ฟ้าก็บอกมาว่าสาเหตุ ที่ เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเพราะว่า ตัวลูกเขามีบารมีมากกว่าตัวแม่
อืม
ก็เหมือนแบบ ข้างบนอะ เด็กคนเนี้ย หนีลงมาเกิด
อืม
แบบโดยพลการทั้งที่ยังไม่ถึงเวลา เขาก็เลยมาเอาตัวกลับไป
อืม
ใช่ เขาก็เลยไม่สามารถมาเกิดได้อันนี้เป็น ในมุมมองของแม่ฟ้าเนาะที่เป็นร่างทรง ทางคุณหมออ่ะก็เลยมาถามคุณแม่ว่า เรื่องเด็กอ่ะจะเอายังไงจะเอากลับไปทำพิธีทางศาสนาเองหรือว่าจะให้ทางโรงพยาบาลอ่ะ
อืม
เป็นแบบผู้รับผิดชอบให้แบบพี่สาวพี่ก็เลยตัดสินใจที่แบบว่า ให้ทางโรงพยาบาลอะตัดสินใจแบบว่าทำไปเลยดีกว่าแบบเป็นคนรับผิดชอบไปเลยเพราะ พี่สาวพี่บอกว่าไม่อยากเห็น
อืม
เพราะว่ากลัวแบบทำใจไม่ได้อะไรเงี้ยด้วยความที่น้องไม่มีชื่ออะแล้วแบบเราจะต้องจัด
อืม
แบบพิธีกรรมทางศาสนาก็เลยต้องตั้งชื่อแล้วชื่อที่ได้มาก็คือแบบว่าเป็นชื่อตึก ตึกหนึ่งในโรงพยาบาลนั้นตึกอัสดางเนาะอันนี้ก็คือแค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้าที่พี่จะเจอ พี่สาวพี่อะ หายแบบว่าแบบเหมือนแบบพักฟื้นเสร็จแล้วอะ
อืม
ก็เลยกลับไปหาแม่ฟ้าเพื่อจะคุยจะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างนี้แบบว่าอยากรู้ด้วยว่าแบบว่าจะมีแบบโอกาสที่จะแบบจะมีลูกอีกไหม ก็คือหลังจากที่เจอแม่ฟ้าแม่ฟ้า ทักทันทีเลยว่า โป้งลูกมึง ตามมาด้วย
อืม
เด็กคนเนี้ยตามมึงมาด้วย แล้วเขาอะ เหมือนยังไม่ไปเพราะว่าด้วยความที่แบบว่ายังไม่ได้ประกอบพิธีการทางศาสนานะแล้วทีเนี้ยเขาแม่ฟ้าก็เลย บอกว่าเขาอะเหงานะ เขาก็เลยตามแม่มาอะไร
อืม
แล้วทีเนี้ยแม่ฟ้าก็เลยบอกว่าขอได้ไหมขออนุญาต ให้น้องอะ อยู่กับแบบเด็กๆของแม่ก่อนได้ไหมก่อนที่แบบว่า
อ่า
ทางโรงพยาบาลจะแบบว่าดำเนินการทางศาสนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่สาวพี่อะก็เลยแบบว่าอนุญาต แบบว่าให้ แม่ฟ้าเป็นคนดูแลไปก่อนเพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องแบบว่า แบบไปเร่ร่อนแบบเผื่อเข้าบ้านไม่ได้เผื่ออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แม่ฟ้าก็เลยไปหยิบตุ๊กตากุมารตัวหนึ่งมาแบบ แล้วก็ อัญเชิญน้องอัสดางเข้ามาอยู่ เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นกับพี่เพราะว่า พี่อะรู้เรื่องหลังจากที่พี่รู้เรื่องอะพี่ก็แบบ เหมือนตามหาของไม่เจอแล้วพี่ต้องใช้ด่วนแบบด่วนแบบด่วนมากๆคือของเนี้ยสำคัญมากคือต้องใช้แบบจริงๆใช้ตอนนี้ใช้ตอนนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบพรุ่งนี้ใช้แล้วพรุ่งนี้เช้าใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
และหาไม่เจอพี่หาแบบทั้งบ้านหาแบบหาจริงๆแบบ โมโหหาแล้วหาไม่เจอพี่ก็เลยแบบ พูดขึ้นมาว่าแบบ นึกถึงน้องอะ คือแบบว่า
อยู่ๆก็นึกขึ้นมาเลยเหรอ
อยู่ๆก็นึกถึงเลยแล้วก็บอกว่า เนี่ยน้องอัสดางถ้าเกิดน้าเจออะน้าเจอของสิ่งเนี้ย เดี๋ยวน้าจะซื้อรถของเล่นให้ เชื่อป่ะว่าแบบพี่หาไปอีกประมาณ 15-20 นาทีอะพี่เจอ และอีตรงสถานที่ที่พี่หาแล้วแล้วพี่ก็หาหลายรอบมาก
เออ
หาหลายรอบมากคือแบบ คือมันอยู่ตรงเนี้ยคือกูแบบมั่นใจพี่มั่นใจมากๆว่าแบบ กูหาแล้วตรงเนี้ยกูหาแล้ว
อืม
ก็เลยแบบพอเจอปุ๊บเราก็ดีใจเนาะแล้วแบบพรุ่งนี้เราได้ใช้จริงๆวันนั้นได้ใช้เสร็จคืนต่อมา ก็เหมือนแบบมาทวงเลย
อืม
พี่อันเนี้ยพี่ไม่รู้แบบตอนแรกอะพี่อะไม่มั่นใจหรอกว่า เป็นกุมารที่ลุงเลี้ยงหรือ เป็นน้องอัสดาง
อืม
คือพี่อะนอนกับแม่ ช่วงนั้นอะพี่นอนกับแม่ และน้องอีกห้องหนึ่งจะเป็นน้องชายฝาแฝดนอนด้วยกัน คืนดึกแล้วพี่จำได้เลยตอนนั้นอะพี่ตื่นเพราะว่ามีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นสิ่งที่มันทำให้พี่อะ ต้องแบบ รู้สึกตัวแล้วตื่นขึ้นมา คือพี่มีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนอะเหมือนมีใครอะแบบว่ามาสะกิดให้ตื่น
อืม
ก่อนแต่ว่าพี่ตื่นมาด้วยความแบบสลึมสลือ ก็คือไม่ได้เต็มตา
อืม
คือยังไม่เต็มตาก็สลึมสลืออารมณ์สลึมสลือนั้นอะพี่ก็ได้ยินเสียง ขูดเตียง แบบเสียงขูดเตียงไม้อะทุกคนเตียงไม้รอบเตียง
แบบ
รอบเตียงเลยอะแล้วไม่ใช่แบบแค่รอบเดียวอะ
อย่างเงี้ย
คือแบบ คือขูดแบบ2 3 4 5รอบแบบขูดแบบบ่อยขูดจนแบบ พี่เริ่มกลัว
เป็นการส่งสัญญาณ
ใช่จนพี่ตื่นพี่ตื่นเต็มตาเลยอะแล้วพี่ก็แบบ พี่ก็เริ่มสะกิดแม่แม่ไม่รู้สึกตัว ไม่รู้สึกตัวเลยสะกิดแบบสะกิดแรงมากเรียกแม่แบบตะโกนเรียกแม่แม่ไม่รู้สึกตัวเลยจนพี่แบบต้องแบบลุกขึ้นมา แล้วทุกครั้งที่พี่ลุกขึ้นมาปุ๊บอะเสียงก็หายจนเราอะเล่นโทรศัพท์ไปจนเราแบบ เผลออะแบบกำลังจะเคลิ้มๆหลับไปอีกละ เคลิ้มๆหลับไปอะ ก็เป็นเสียง เคาะประตู
อ๋อ
และไม่ใช่เคาะประตูแค่ก็ไม่ใช่ก็ก็ก็ ก็ก็ก็ไม่นะเป็นตึงตึงแบบ
เขย่าเหรอ
กรสั่นอะประตูแบบปัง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 แล้วแรงมากอะแค่แบบเหมือนคนแบบมาทุบทุบทุบประตูอะ คือแบบเฮ้ยจังหวะนั้นแม่ต้องตื่นแล้วนะ
เออน่าดิ
พี่แบบพี่สะดุ้งแบบแต่ว่าพี่แบบไม่กล้าลุกขึ้นมา
อืม
คือพี่พยายามหลับตาเว้ยแล้วแบบคือมันน่ากลัวมากสภาพมันแบบ มันเหมือนคนจะพังประตูเข้ามาพี่แบบพี่ก็
อืม
พี่อะไรพี่ก็เลยแบบตัดสินใจลุกขึ้นมาอีกทีนึงแล้วแบบ เสียงนั้นอะประตูก็ เงียบลง
ทุกครั้งที่เรา
ทุกครั้งที่เราแบบว่าตัดสินใจที่จะลุกขึ้นมา
อืม
แบบ นอนไม่ได้แล้วแบบไม่กล้านอนแล้วอะ
มันผวาละ
เพราะว่าอะไร
เออ
แต่ครั้งเนี้ยพี่อะเอนตัวลง แต่แบบก็ไม่ได้หลับอะแต่ว่า ทุกแบบเราพยายามจะข่มตา
อืม
ทุกครั้งที่จะข่มตาแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เคลิ้มมือขนาดแบบจะหลับไปเลยเพราะว่าเราอะคิดอยู่ว่าแบบ เฮ้ยเมื่อกี้มันคืออะไรคือกลัวไปแล้วอะกลัวไปมากๆแล้วอะ
เออ ใช่
แล้วเหตุการณ์ต่อมาที่เจออะ ก็คือเตียงยุบ
โอ้
รอบตัวพี่เลยพี่แบบพี่รู้เลยอะว่าแบบ ต้องมีแล้วแต่ว่าพี่ไม่ลืมตาเลยนะ เพราะว่าพี่กลัวแบบลืมตามาแล้วเห็นอะแบบ
กลัว อืม
คือแบบทำใจไม่ได้จริงๆถ้าเกิดแบบตื่นขึ้นมาแล้วเห็นแบบจ่าๆพี่คงแบบสติแตกอะ
อืม
เออ
แล้ว
ก็คือ
คือตอนนั้นพี่เจนคิดว่าเป็นน้องไหมหรือว่าไม่รู้ว่าเป็นใคร
พี่อะไม่รู้ว่าเป็นใครพี่อะ
เออ
คิดว่าเป็นกุมาร
อ่า
มันจริงๆอะมันมีเรื่องก่อนหน้านี้ที่ทำให้พี่อะมานอนกับแม่เว้ย
อืม
พี่คิดว่าอาจจะเป็น วิญญาณที่แม่โดนทำของมาหรือเปล่า
อ่ะ
ตอนนั้นเพราะว่าก่อนหน้าที่จะเป็นเหตุการณ์น้องอัสดางอ่ะมันมีเหตุการณ์ที่แม่พี่อ่ะโดนทำของมาแล้ว
นี้ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ EP ต่อไป
เดี๋ยวไว้ EP ต่อไป
นะครับ
ก็ เตียงอยู่พี่ก็ไม่กล้า แบบลืมตาขึ้นมาคือแบบ ด้วยความที่แบบกลัวแบบคือตอนนั้นกลัวตัวสั่นอะกลัวตัวสั่นจริงๆคือแบบไม่ไหวแล้วอะแบบ พี่แบบสะกิดแม่แบบสะกิดแบบแรงพยายามแบบทำให้แม่จะตื่นให้ได้แต่พี่ยังหลับตาอยู่อะ
อืม
พี่ก็เลยแบบว่าตัดสินใจลุกขึ้นมาอีกครั้งอะแต่ว่าไม่ลืมตานะ
อืม
แล้วก็แบบว่าลุกขึ้นมาแล้วก็อยู่อย่างนั้นอะแบบหลับตาแล้วก็แบบ มันก็หายไปอีกหายไปอีกทุกครั้งที่พี่อะตัดสินใจลุกขึ้นมาเว้ย
อืม ตื่นอืม
จนแบบ พี่ก็พิงละพิงแบบว่าพิงกับหัวเตียงอะ
อืม
ก็ไม่นอนแบบว่าแบบ
ตัดสินใจ
ตัดสินใจที่จะแบบไม่ลงแบบไปนอนแล้ว ด้วยความที่แบบ พิงอยู่แล้วแต่ก็เราก็หลับตาแล้วก็พยายามแบบว่าอยากหลับอ่ะคือแบบ พรุ่งนี้เช้าแล้วเดี๋ยวมันก็คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง
อืม
เหตุการณ์ต่อไปที่เกิดขึ้นก็คือประตูห้องน้องอะ เปิดแล้วก็ปั้ง
โอ้
เปิดแล้วปั้งแบบเปิดปั้งเปิดปั้ง
ย เป็นแบบ เป็นเห็นเลยใช่ปะ
พี่ไม่เห็นแต่พี่ได้ยินเป็นเสียงเปิดประตูของห้องน้องอะ
อืม
ปั้งแบบเปิดปั้งปั้งแบบเปิดแล้วก็ปิดปั้งเปิดแล้วก็ปิดปั้งอะ
ฟัง แล้วใครจะมาทำอ่ะเออ
ถี่มาก ถี่มากจนพี่แบบไอ้เหี้ย น้องไม่รู้สึกตัวเลยเหรอแม่ก็ไม่ได้ยินเหรอ
เออ
แล้วคนอื่นแบบว่าแบบที่บ้านพี่อะ คนอื่นอะเขาได้ยินไหม
อืม
พี่แบบพี่กลัวพี่แบบพี่หลอนแล้วพี่ประสานเลยพี่แบบเหมือนแบบสวดมนต์แล้วอะคือตอนเนี้ยคือเริ่มแบบว่ารวบรวมสติแล้วแบบสวดมนต์แค่แบบนะโมตัสสะภะคะวะโตคือแค่นะโมตั้งนะโมสามจบแล้วกำลังจะอาหังแบบเสียงก็หายไปเว้ย
อืม
จนเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันยาวต่อเนื่องมาถึงตี 5
โห
หลังจากเหตุการณ์เนี้ย เขาเริ่มแบบว่านิ่งลงอะจนเขานิ่งลงแบบสักพักนึงอะ มันก็จะทิ้งระยะประมาณแบบ20ถึงครึ่งชั่วโมงอะจนเราแบบ
อืม
มันจะเคลิ้มหลับอ่ะ
อืมเข้ามาอีก
มันจะทำให้เราเคลิ้มหลับก็มาอีกครั้งนี้เป็นเสียงเด็กหัวเราะ
โอ้
เสียงเด็กหัวเราะแบบข้างหูพี่เลย แล้วพี่แบบโอ้พี่แบบหัวเราะจนเราตื่นอะเราสะดุ้งตื่นนะเสียงหัวเราะแบบเสียงเด็กหัวเราะอะพี่ก็แบบ ขอเถอะแบบ ขอร้องแหละ แบบ ถ้าอยากได้อะไรอะคือตอนนั้นไม่รู้ไงถ้าอยากได้อะไรอะ อย่าทำแบบนี้เลยเพราะกลัวแล้ว
อืม
เออถ้าอยากได้อะไรอะคือเข้าฝันก็ได้แบบว่าให้พี่ได้พักผ่อนเถอะให้เราได้พักผ่อนเถอะเพราะว่าเราเพลียมากเราง่วงมากแล้วคือตอนนั้นอะ ช่วงตี 5แล้วคือร้องไห้เลยนะพี่อะร้องไห้เพราะพี่กลัวแบบกลัวไม่กลัวมากใช่มันหลอนจริงๆอะก็
มันหลอนแล้วอะ อืม
หลังจากที่พี่ขอไปอะ ก็คือ ไม่มา พี่ไม่รู้ว่าที่เขาหายไปอะเป็นเพราะว่าพี่ขอหรือว่าเป็นเพราะว่ามันเริ่มเช้า
อืม
แล้วพี่ก็เผลอหลับไปเว้ยก็กลัวก็คือแบบตื่นมาแล้วก็แบบ เฮ้ยเมื่อคืนกูเจออะไรกูกลัวแล้วก็คือยังอยู่คนเดียวอ่ะ
ก็ยังหลอนอยู่ อืม
คือแม่ก็แบบตื่นไปทำนู่นทำนี่แล้วพี่ก็เลยแบบลงไปเลย ลงไปเล่าเหตุการณ์เนี้ยให้กับคนที่บ้านฟังทั้งหมด
อืม
คนที่บ้านอ่ะพี่ถามเลยว่า เบนแบงค์ เมื่อคืนอ่ะมึงไม่ได้ยินเสียงหรอประตูเปิดปิดอ่ะแบบแทบพังแล้วนะ
อืม
ไอ้เบนแบงค์บอกคือไม่ได้ยินอะไรเลย
อืม
พี่ถามแม่แม่หนูว่าสะกิดแม่ทั้งคืน แม่ก็ไม่ตื่น แม่บอกแม่ไม่รู้สึกตัว
ไม่รู้ อืม
ไม่รู้สึกตัวเลยแล้วก็ไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นด้วย จนพี่แบบก็ไปเล่าให้พี่สาวพี่ฟังอ่ะ พี่สาวพี่แบบ ไม่ใช่กุมารหรอกไม่ใช่กุมารลุงหรอกเออตอนแรกพี่อะแบบว่าบอกว่ากุมารหรือเปล่ากุมารลุงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลุงก็คือเป็นพ่อของพี่สาวพี่แหละ เออกุมารลุงป่ะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแบบ มาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย พี่สาวพี่พูดขึ้นมาว่า ไม่ใช่อัสดางหรอมาเล่นด้วย
อ่ะ
สงสัยอัสดางอยากมีเพื่อนเล่นหรือเปล่าพี่ก็เลยแบบ ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า
อืม
ขอน้องไว้ว่า
ที่เราขอไว้
ใช่
อืม
ว่าถ้าเกิดหาของเจออะจะเอารถของเล่นอะไปถวายให้น้อง
อืม
แล้วก็คือแบบ ก็ไม่เราอะไม่คิดด้วยแหละว่าแบบ ว่าน้องจะมาแบบคืนนั้นเลยจะมาเอาวันนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยจะมาทวงเลย ไอ้พวกกูบอกว่า ถ้าเกิดกูเจอของสิ่งเนี้ย กูอะจะเอา รถของเล่นอะไปให้หลาน
อืมคือบอกน้องไว้อืม
พี่ก็เลย บอกว่าบอกแฟนของพี่สาวพี่ว่า ไปตำหนักแม่ฟ้า
อืม
เออพี่ก็แวะซื้อรถของเล่นไปแล้วก็ไปถวายแล้วก็ไปบอก ไปบอกกับแม่ฟ้าว่า แม่ฟ้าน้อง อยู่ไหมน้องอยู่แถวนี้ไหม
อืม
เออ ฝากเอารถของเล่นอ่ะให้หลานหน่อยได้ไหมเพราะว่าหนูอ่ะ บอกว่าถ้าเกิดหนูเจอของสิ่งเนี้ยหนูอ่ะจะเอารถของเล่นมาให้แล้วหนูก็ ไม่ได้เอามาให้
อืม
แบบทันทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อคืนหนูเจอเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้แม่ฟ้าหัวเราะ
อืม
แม่ฟ้าหัวเราะแล้วแม่ฟ้าก็บอกว่า น้องอ่ะ เล่นสนุกมากน้องมาเล่าให้ฟังว่าน้องเล่นสนุกมาก
อืม
พี่แบบ ก็เลยแบบ
ก็เลยรู้ละว่าใช่ละ
รู้แล้วว่าเป็นน้อง
อืมเฉลย
แล้วแบบ อ๋อน้องสนุกแต่เมื่อคืนฉัน
ไม่ได้นอนนะ
แทบจะเป็นบ้าเฮ้ยเหตุการณ์มันน่ากลัวจนพี่แบบ
เออ
แทบเยี่ยวแตกอะ
อืม
คือแบบไม่ได้นอนแบบไม่ได้นอนเลยจริงๆมานอนเช้าอ่ะ แล้วก็หลังจากที่พี่ถวายของเล่นให้น้องเสร็จอะแม่ฟ้าก็บอกว่า น้อง ฝากมาบอกว่าขอบคุณ
อืม
แต่ว่าพี่ก็แบบไม่รู้ว่าแบบ เขาพูดได้ไงเพราะว่าพี่ก็แบบผีทารกอะ
อ
ยังพูดไม่ได้หรอกแต่ว่า
ืม
เขาบอกว่าในช่วง ของแบบชีวิตหลังความตายอะมันจะมีภาษาของภาษาผี หรือว่า
อ๋อ
เขาสิ่งที่เขาสื่อได้อะเขา
อืมอืม
นั่นแหละพี่ก็เลยแบบโอเคแล้วก็โล่งใจแล้วก็กลับบ้านไป วันนั้นก็แบบ happy ไม่มีอะไรแล้วแต่ก็คือแบบ พออาบน้ำก็คือกลัวว่าจะเจอ
อ่ะ หลอนอยู่ยังมีความหลอน
ด้วยความที่เรายังไม่เรายังหลอนอยู่แล้วเราก็นอนเนาะเราก็นอนกับแม่ เหมือนเดิม แล้วก็แบบว่า แบบบอกให้แม่ อย่าเพิ่งหลับจนกว่าพี่จะหลับ
เออเข้าใจ feel
แต่ว่าช่วงแต่พี่เป็นคนหลับง่ายช่วงนั้นนะ เป็นคนหลับง่ายพี่ก็หลับเว้ย
อืม
แล้วก็ดึกแล้วก็ตกดึกแล้วพี่ก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรแล้วพี่ก็แบบเคลิ้มหลับไป แล้วมันก็มีบางสิ่งบางอย่างอะทำให้พี่ต้องตื่น
อืม
อีกแล้ว มีความรู้สึกเหมือนแบบว่ามีคนมาสะกิดให้เราตื่น
อ่าเหตุการณ์เดิม
ใช่เหตุการณ์เดิมแล้วก็แต่ว่าช่วงนั้นเป็นแค่แบบ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละพี่ ได้ยิน หลังจากที่พี่แบบว่าตื่นขึ้นมาแบบว่าลืมตาตื่นแต่ว่าก็คือตัวยังนอนอยู่แหละแต่ว่าลืมตาตื่นมา พี่แบบเอาอีกแล้วเหรอวะ
อืม
แต่ว่าพี่อะได้ยินเสียงแค่ เป็นเสียงแบบเด็กแบบหัวเราะแบบเบาๆหัวเราะมีความสุขอะเล่นๆแล้วก็แบบเป็นเสียงรถของเล่น
อ
ที่พี่ซื้อืไปให้
ม อืม
แล้ว พี่กลับไม่กลัวเว้ยพี่กลับไปแบบเป็นกับ ยิ้มอะแล้วก็แบบ พูดขึ้นมาแบบพูดเลยอะพูดเป็นเสียงนะว่า พี่ดีใจนะที่หลานชอบ
อืม
ก็หลังจากนั้นพี่ก็ไม่เจอเลย
ไม่ใช่น้องอีกเลยอืม
อีกเลย และพอดีตรงกับที่แบบว่าหลังจากเหตุการณ์เนี้ยผ่านไปแบบ เช้าวันรุ่งขึ้นเลย ทางคุณหมอโทรมาบอกว่าจะทำพิธีกรรมทางศาสนา
ก็คือได้คิวเลยอืม
พอดีใช่ได้คิวเลยและแม่ฟ้าก็โทรมาบอกว่า น้องอัสดามาลาแล้วนะ แล้วก็ฝากบอกด้วยว่า
อืม
ดีใจมากๆเลยที่แบบว่าถึงหนูอ่ะไม่ได้เกิดมาเป็นลูกของแม่ แต่ว่าหนูก็ดีใจที่แบบว่าแม่มีความรักกับหนูแล้วก็ขอขอบคุณแบบเหมือนแบบขอขอบคุณของเล่นนู่นนี่แล้วก็สนุกกับแบบเด็กๆที่บ้านแม่ฟ้า
อืม
ก็ต่อจากนั้นก็ไม่เกิดขึ้นเลยแต่ว่าพี่อ่ะ กลัวการนอนไปเลยนะประมาณอาทิตย์กว่า
ผวาเลยนะ
กลัว
เออ
ก็ยังกลัวอยู่กลัวแบบว่า จะมีแบบอย่างอื่นมาอีกไหมก็คือกลัวหลังจากนั้นพออาทิตย์กว่าปุ๊บพี่ก็เริ่มลืมก็เริ่มแบบไม่ก็เริ่มไม่มีเหตุการณ์อะไรก็นอนปกติได้ทุกอย่าง
และนี่ก็คือเรื่องราวความหลอนของพี่เจนะครับกับเรื่อง
น้องอัสดางแล้วกัน
แบบว่าก่อนอื่นเลยอ่ะพี่ต้องขอโทษด้วยนะที่แบบว่าบางที feel ในการเล่าเรื่องผีของพี่มันอาจจะแบบว่าฟังดูงงๆหรือว่าน้ำเสียงของพี่อาจจะแบบว่ามันไม่ได้แบบน่าขนลุกน่ากลัวพี่เป็นคนเล่าเรื่องแบบไม่เก่งไงแต่ว่าเหตุการณ์อันเนี้ย แค่แบบว่าอยากเอามาถ่ายทอดให้แบบว่าอยากแชร์อยากแชร์
คืออยากแชร์ อยากมาเล่า
พี่จะบอกก่อนเลยว่าพี่ออกตัวกันเลยนะว่าพี่เป็นคนเจอผีอะ บ่อยมาก บ่อยมากจริงๆกับตัวเองอะบ่อย
อืม ก็คือเหมือนเรามาเล่าให้เพื่อนฟังยังไงถ้าสมมติถ้าใครชอบก็สามารถกดไลค์กด Subscribe พวกเราได้นะครับแล้วก็ถ้าอยากฟัง EP ต่อไปก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับว่าอยากฟังอยากฟังอะไรเงี้ยสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ
เพื่อให้เรามีกำลังใจทำ
เออทำใน
EP ต่อไปนะครับ
EP ต่อๆไป คือในคลังมันมีเยอะจริงๆ
เออแล้วเรื่องหลอนมากแอบกระซิบว่าเรื่องหลอนจริง
หลอนจริงพี่แบงค์ได้ฟังไปแบบบางตัวบ้างแล้ว
ได้ฟังแล้ว หลอนจริง
นะครับยังไงวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายอันยองสวัสดีครับ
โยสวัสดีครับ
อย่าลืมนะทุกคนถ้าอยากดู EP ต่อไป อย่าลืมกดไลค์กันเข้ามานะครับ
น้องอัสดาจะไปขอของเล่นทุกคนหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่หรอกเพราะว่าน้องไปเกิดแล้วได้ทุกคน
ใช่บ๊ายบาย